สวัสดีครับ สวัสดีกับช่อง Bio Channel ทุกคนนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปนานมากๆนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ วันนี้ก็รู้สึกอะไรก็ไม่รู้ถึงอยากทำคลิปนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเกิดพี่ชายด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะมารับจากที่เพชรนะครับพอดีผมไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มาใช้นะครับ เดี๋ยวมันจะเอามอเตอร์ไซค์มาส่ง วันนี้ผมก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดมันนะครับ ก็คือ เป็นพี่น้องกันมาก็ห่างกัน 10 ปีนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยมี moment อะไรหวานๆสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้ผมก็ตั้งใจทำนะครับเค้กบราวนี่ให้มัน เดี๋ยวพี่สาวอีกคนจะเอามาส่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไม่ได้ออกกล้องนานก็เขินนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง Bio Channel
นี่มาถึงแล้วนะครับทุกคน ผมได้รถใช้แล้ว มากับร้านดิว เดี๋ยวรถลงก่อนนะครับ
เป็นไงครับ ตอนนี้ขึ้นรถแล้ว very good Happy birthday นะครับ คนอ้วน โอ้โห
เฮ้ยเราเฟซทำไมโอ้โหมันปิดกิจการมองเห็นหรือว่าคือมันไม่เห็นนะ
อะไรนะ
ตามเกมมันต้อง
ไอ้ฟังแต่ผู้สาวเลยเนี่ยหนังสือไม่เรียนเลยเนี่ยโอ้โหโตเป็นหนุ่ม เป็นไงไม่ได้ถ่ายห้องนั้นอะไรพี่ลืมแล้ว พูดไม่ค่อยรู้เรื่องหรอ
ตอนนี้เราก็จะถึงเพชรแล้วนะครับ แต่ว่าฝนตกทั้งทางใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับว่ายอ้วนขับรถโคตรเร็วนะครับ มันเหยียบมา107 108ครับ แม่เห็นคลิปนี้พ่อเห็นคลิปนี้มอนยาตรานะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอตัวไปส่งขนมให้ลูกค้าก่อนนะครับ ลูกค้ารออยู่ 2-3 คนนะครับ 2-3 เจ้าเนาะเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นมีปาร์ตี้ที่บ้านนะครับวันเกิดพี่ชาย เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับครอบครัวนะครับ เจอกันตอนเย็นครับ ตอนนี้นะครับก็มาส่งขนมให้ลูกค้า นะครับ ลูกค้านั่งรออยู่ด้านใน เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า มันเป็นใคร
ตอนนี้นะครับก็ส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับ อันนี้ส่งที่เพชรเจ้าแรก นัดกันจะไปไหนนะแคมปิ้งไอ้เหี้ยมึงได้อ่านที่กูแท็กหรือยัง
อ่านแล้วยังไม่ตอบไม่ว่าง
ลงวันนี้คลิปวันนี้ลงวันนี้
โอ้โห ไม่น่าตัดเนาะ ไม่บอกเลยกูแต่งหน้าก่อนละ
ฮะมึงเห็นคลิปที่กูลงยังที่จังหวัดเลยกูอยากไปมากอะเนี่ยตอนนี้นะครับผมก็กลับมาถึงที่บ้านแล้ว เดี๋ยวกำลังจะ มีปาร์ตี้นะครับวันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะครับ ตอนแรกตอนนี้เห็นก็คือมีนักเก็ตนะครับ มีลูกชิ้นนะครับ แล้วก็น่าจะมีหมูนะครับ แล้วก็มี ปลาเผาที่ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ กาแฟรอบเย็น มาสัมภาษณ์ภรรยาของคุณก๊อฟบ้างดีกว่านะครับตั้งแต่อยู่กับคุณก๊อฟมากี่ปีรู้สึกยังไงครับประทับใจอะไรมันบ้างครับ ไม่ต้องเขินเดี๋ยวให้ ตาต่อยจุดไฟนะครับ อันนี้ก็ตาต่อยนะครับเป็นพี่ชายผมเอง ให้พี่ชายก่อไฟนะครับ
เออทอดจริง เอาทอดไปอย่าให้มันไหม้นะ โห ขออภัยความในครัวครับเรียวสุดๆรายการผม โอ้โห จะก่อไฟติดไหมเนี่ย
โอ้ยเหลือเยอะเหลือเยอะ
เดี๋ยวว่าพี่ชายนาโก้จะก่อไฟติดไหม
ตี ชัวร์
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านนะครับ
มีคนถูกไล่กี่อัน
ยังไม่ได้ลง เดี๋ยว ตัดก่อน อันนี้เอาเรียวๆเลยชีวิตกลับบ้าน ใช่ มีแล้วมีช่องแล้วฝากติดตามด้วย Bio Channel
โอ้โหสองสาวมาแล้วนะครับ กว่าจะเสด็จมานานมาก คุณครูอ้วน
ก็ไปหาซื้อของขวัญให้พี่ชายไง
คิดถึงจังเลยขอจุ๊บหน่อย
แล้วกลัวพี่ชายใส่ไม่ได้ก็เลยซื้อเค้กมาดีกว่า
ลง YouTube นะ ลง YouTube วันนี้คลิป EP พิเศษ
สวัสดีค่ะ
เออน้องสาวล่านะครับวันนี้ลงคลิป EP ใหม่ อีเหี้ยใส่ชุดเสื้ออะไรเนี่ย นะครับนี้ก็มาครบองค์ประกอบแล้ววันนี้ก็มาซื้อเค้กมาให้พี่ชายนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าเค้กแล้วก็จะตัดคลิปจบแล้วเนาะ จะได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวบ้าง อันนี้วันเกิดคุณอ้วน
สวยอะไรเงี้ย
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อุ้ยอย่าถาม
ยัง
นี่นะครับก็เป็นเค้กที่ผมทำเองนะครับ ให้พี่ชายเลย ไม่มีอะไรจะให้นอกจากใจนะครับ ผมจะขอตังค์มันอย่างเดียวอ่ะ นี่น้องสาวล่าไป Happy Birthday มันจะได้ปิดคลิปเร็ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เพียง
ขอให้มึงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ผอมไว
พนมมือตามเข้ามา เป็นคนดี